สนับสนุนโดย เอ็กโก กรุ๊ป บริษัทผลิตไฟฟ้าจำกัดมหาชน
คืนนี้เนี่ยที่บริเวณชุมชนแห่งนี้นะครับ ก็จะมีกิจกรรมหนึ่งกิจกรรมนะครับ ซึ่งก็อยู่บริเวณหน้าศาสนสถาน เดี๋ยวต้องให้พี่นาวเล่าให้ฟังนะครับว่ากิจกรรมเนี่ยมีอะไรบ้าง แต่ที่เห็นก็คือมีเอ่อกองไฟนะครับ มีดนตรีแล้วก็มีเอ่อผู้คนจำนวนมากเนี่ยมารวมตัวกันที่ศาสนสถานแห่งนี้ครับ
นี่คือเป็นวัดของวัดของซิกเนาะ
ครับ
ก็คือว่าพรุ่งนี้จะเป็นวันโฮลีใช่ไหมคะเป็นวันที่เขาถือว่าจากฤดูหนาวเป็นฤดูร้อนใช่ไหมคะแต่ว่าคืนก่อนโฮลีเนี่ยเขาจะทำพิธีเนี่ยจุดไฟอ่ะ
ครับ
bonfire อ่ะซึ่งเขาเชื่อว่าแม่นางโฮลิก้าเป็นเหมือนกับอะไรอ่ะเป็นนางร้ายอ่ะที่เขาพยายามที่จะทำลายคนที่เชื่อในพระวิษณุหรือว่าพระกฤษณะใช่ไหม
ครับ
เขาก็เลยนางนางก็เลยถูกไฟไหม้ไปไงทีนี้เขาจุดไฟอย่างเนี้ยก็เพื่อถึงระลึกของนางโฮลิก้าเนี่ยแหละ
ก็ การเผานี่ก็คือทำให้
ให้เห็นว่าธรรมะชนะอาธรรมใครที่ไม่เชื่อในพระเจ้าอ่ะคนนั้นก็จะต้องมีอัน
อ๋อ นี่แสดงว่าก่อนที่จะมีเอ่องานโฮลีซึ่งเป็นวันพรุ่งนี้เนี่ย
อ่า
มันก็จะมีกิจกรรมแบบนี้เกิดขึ้น
คืนนี้ก่อนอ่าใช่ใช่
เหรอฮะ
จุดไฟคือเขาก็จะเอามีแบบพวกเครื่องสักการะบูชาผ้าแดงมะพร้าวขี้วัวเอ่อด้ายแดงอะไรอย่างเงี้ยโรตีของกินคานาอะไรเงี้ยมาจุดไฟไปก่อน
อืม อืม
ก็แบบเหมือนกับปัดกวาดสิ่งชั่วร้ายก่อนที่จะพรุ่งนี้จะปีใหม่จะเปลี่ยนฤดูกาล
ครับอ๋อคืนนี้นี่ก็คือเหมือนแบบพิธีเสร็จเรียบร้อย
อ่า
แล้วอย่างวันพรุ่งนี้นะครับ งานประเพณีโฮลีมันจะเป็นยังไง
นี่เราจะไปแบบว่าฉลองกันที่เมืองหนึ่งมาทุราสวยมากเมืองนี้เขาจะมีอยู่สามประเภทมาทุราเนี่ยคือเป็นต้นเป็นต้นต้นต้นกำเนิดเมืองของโฮลีใช่ไหมมันก็จะมีสามที่ที่หนึ่งก็คือว่าเขาจะเขาจะเล่นกันด้วยด้วยโคลน
ครับ อ๋อ
ไม่ใช่สีนะเอาโคลนมาป้ายกันเอออีกที่หนึ่งก็จะเป็นที่เขาเล่นกันด้วยดอกไม้เขาจะปาดอกไม้ใส่กันแต่ว่าสีรู้อยู่แล้วแล้วก็เมืองที่สามนี่น่าสนใจมากไม่รู้จะไปถึงมันนะแต่ว่าเป็นเมืองที่ผู้หญิงอ่ะเขาจะเอาไม้มาไล่ตีผู้ชายเป็นวันวันเดียวที่ผู้หญิงไล่ตีผู้ชายได้ผู้ชายจะไม่ทำอะไรก็ต้องรอให้ผู้หญิงตีอย่างเดียว
ครับ อืม หวังว่าพรุ่งนี้พี่คงไม่ตีผม
<laughs> แน่นอนแน่นอนเป็นโอกาส
นะครับ วันนี้เราจะไปร่วมประเพณีนะครับ เทศกาลเล่นสีหรือว่า Holi Festival แต่ว่างานนี้เนี่ยมันมีแค่วันเดียวเท่านั้นนะครับว่าเล่นตั้งแต่เช้าแล้วก็จะไปสิ้นสุดเวลาบ่ายเราต้อง รีบออกเดินทางครับ เอาไปกี่โมง
ติดต่อไม่ได้ถึงหกโมงครึ่งค่ะ บริษัทจะช่วยกันค่ะ
โอ้
หาที่ไหน
มีปัญหาอะไรครับพี่
คือ นัดกับคนขับรถไว้เนี่ยตอนประมาณเจ็ดโมงครึ่งนะครับถ้าตามที่ได้วางแผนกับพี่เนาไว้เนี่ยคนขับรถก็จะไปรับเพื่อนพี่เนามาก่อนนะครับซึ่งก็เป็นคนในพื้นที่ที่จะพาเราเข้าไป เห็นเทศกาลโฮลีแต่ว่าตอนนี้ ยังติดต่อคนขับรถไม่ได้เลย
แล้วถ้าสมมติถ้ามันไม่ได้จริงทำไง
ก็ตอนนี้แผนของพี่เนาก็คือเอ่อเตรียมรถอีกคันหนึ่งนะครับ standby ไว้ครับเพื่อจะได้มีคนขับถ้าเกิดว่าไม่ได้คันนี้ก็จะได้อีกคันหนึ่งอย่างน้อยที่สุดก็ต้องได้ไปครับ
Happy Holi ครับ
เหมือนที่พี่นาวบอกนะครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ที่ อินเดียครับ เกิดอะไรขึ้น
ว่าโทรแล้วก็ไม่รับโทรศัพท์ไม่มีอะไรแน่นอนเออ
อ๋อมีข่าวดีมั้งมีข่าวดีครับ
อ่าโอเค Good so we have two car อ่าได้ละ
ก็มีจะมีเพื่อนที่ไปด้วย โอ้ย โอเค Happy Holi นี่ระหว่างที่รอรถนะครับก่อนที่จะเดินทางไป ร่วมเทศกาลโฮลีนะครับ ตอนนี้เวลาประมาณเก้าโมงครึ่งนะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งเนี่ยเราก็จะเดินทางไปรวมถึงวันนี้นี่นอกจากมี ทีมงานของทุกคนนะครับมีพี่เนาแล้วก็มีเพื่อนเพื่อนเขาอีกสองคนนะครับก็ถือว่าเป็น คนที่จะแนะนำให้เรารู้จักกับประเพณีนี้มากยิ่งขึ้น
เพื่อน เจ้าของที่ค่ะ
ครับ
นี่
นี่ เออใช่ นมัสเตสวัสดีครับวิเน่นะครับ
ญาติวิเน่
ที่อยากจะถามว่า ทำไมต้องใช้ สีแป้งฝุ่นแบบนี้ ผสมสีกันฮะ
ก็คือสีเป็นสัญลักษณ์ค่ะสีเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของความรักของความ
สดใส
ความสดใสของมิตรภาพเนี่ยเพราะฉะนั้นเห็นใครก็ได้คนที่แแปลกหน้าเดินมาเนี่ยก็จะเอาสีใส่กันก็คือว่าพูดถึง share love ให้ความรักให้มิตรภาพกันกอดกันอะไรเงี้ย
อ๋อเราจะไปที่ไหนก่อนครับพี่เนา
เราไปแวะที่บ้านพาวินกันค่ะ
ครับ
ไปกินข้าวเช้า
อืม
เขาเตรียมอาหารเช้าไว้ให้
อ๋อบ้านพาวินก็คือญาติของ
ญาติของวินเน่เนี่ยค่ะ
วินเนี่ย อีกไกลไหมครับกว่าจะถึง
ชัวร์
two hour
สองชั่วโมงค่ะ
ประมาณสองชั่วโมงนะครับ น่าจะเข้ามาในเมืองมัทุราแล้วนะครับก็เห็นบรรยากาศก็แต่ละคนนี่หน้าตานี่สีสันสดใสมากเลย Happy Holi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  เออ ปิ้ง โอเคมามามา พามาตรงนี้คือ
นี่คือเมืองวินดาบันนะคะซึ่งเป็นเมืองในรัฐมาทุราซึ่งเป็นเมืองที่เขามีประเพณีที่เขาจะเล่นปาดอกไม้ใส่กันนะตอนนี้คือเหมือนมันเลิกไปแล้วอะเรามาช้าซึ่งเป็นวัดที่เป็นที่สักการะของเมืองนี้ไงเขาเลยพามาใช่ป่ะเออ
อ๋อ มาแล้วไหว้ตรงนี้ก่อนนะครับมาถึงแล้วนะครับ เป็นไงบ้างเอียว
ดูดูแลดูวุ่นวายพอสมควรครับแต่ว่ามันก็เป็นบรรยากาศที่สนุกสนานตามตามแบบของเขาอะครับ
ครับ
คือเราว่าจริงๆแล้วมันก็เหมือนสงกรานต์บ้านเราที่มัน มันมีทั้งความสวยงามแล้วมันก็มีความแบบมั่วๆอะไรอยู่ในนั้น
Happy Holi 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 โอเคโอเค go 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 Happy Holi ครับ เข้าไปที่บ้านญาติก่อนนะครับ Hello Namaste Happy Holi อยากให้แนะนำหน่อยครับว่าใครเป็นใครบ้างครับ
เป็นน้องสะใภ้
น้องสะใภ้
เมียของภาวัน
นี่โยซานนะครับ Happy Holi Happy Holi อ่าอันนี้อันนี้ลูกชาย คนนี้
ภรรยา
ภรรยาอ๋อ
My wife,
เนี่ย
my mother.
นี่เป็นแม่ยายค่ะ
อ๋อ
แม่ของราชแล้วก็น้องสาว
น้องสาว
บอก Brother-in-law.
สวัสดีครับ Happy Holi อ๋อพ่อตานี่มาต้อนรับเราตั้งแต่ทางเข้าเลย ก็อยู่กันสี่อยู่กันสี่ห้าคน
อ่า
แต่อย่างถ้าปกติก็คือ
ปกติก็คือราชกุมารก็จะอยู่ที่เดลีกับปาวัน
อ๋อ แต่วันนี้ก็คือได้โอกาสกลับมาที่บ้านนะครับ
บ้านกับมาสอง
ครับ ที่พอรู้ว่าทีมงานมานะครับ เตรียมอาหารให้เลย นี่ระหว่างที่รออาหารมื้อพิเศษนะครับ ที่ ย่าของพี่เนเตรียมให้นี่เราขึ้นมาข้างบนนะครับ พอเวลาขึ้นมาถึงนี่เราก็จะเห็นภาพมุมสูงของชุมชนแห่งนี้นะครับ บ้านที่ถูกสร้าง เรียงกันกระจัดกระจาย นะครับ สูงบ้างต่ำบ้าง ก็ สวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะครับ